My mind, I already hear the bells. I'm a victim of love, calling out to heaven above for you. Baby, I'm not running around looking for nobody else. I've got one thing on my mind. I already hear the bells. I'm a victim of love, calling out to heaven.
คำจำกัดความที่ว่าสาวฝรั่งเศสตอนใต้ ถ้าพร้อมแล้วไปพบกับปรัชนีหมายเลข3ครับ เอาละครับนี่คือโฉมหน้าของปรัชนีหมายเลข3ของคุณพลพลและคุณไทยเห็นหน้าเธอคนนี้ครั้งแรกคิดว่าอายุเท่าไหร่ครับ
พี่เอเขาชำนาญ
ฮะ
อ๋อพี่ไทยชำนาญเหรอฮะ
ชำนาญ
ชำนาญครับ ผมว่า22
ตอบเลยไหมฮะ
ไม่เกิน
ตอบครั้งแรกเปลี่ยนได้
22ครับ
เคยดูคลิปเขา เขามีคลิปในแบบ YouTube ที่แบบคนดูเป็นหลายล้านวิวมาก แต่ว่าไม่รู้อายุเขาอะ แต่ดูทรงแล้วแบบจากแบบว่าวิธีการแสดงออกดูอายุยังไม่เยอะน่าจะอยู่ประมาณแบบ วัยรุ่น20ต้นๆคิดว่าประมาณ22กันเหมือนกันแต่ขอขยับขึ้นมาอีกนิดนึง23ครับ
ผมมองว่าอายุเขาเนี่ยน่าจะประมาณ27นะ
จริงเหรอ
เพราะว่าเหมือนเคยเห็นเขาอยู่ครับบ่อยๆใน YouTube อะครับ
ไม่น่าจะถึงเลข3อะครับน่าจะอยู่ที่20แต่ว่า20เท่าไหร่มันเป็นไปได้หมดเลยนะทั้ง20ต้นๆถึงปลายอะงั้นเอากลางๆก่อน25
เหมือนเด็กฝรั่งที่แบบเหมือนเรียนจบมหาวิทยาลัยแล้วพอมาใช้ชีวิตอยู่ที่เมืองไทยแล้วก็เลยแบบทำคอนเทนต์น่ารักน่ารักเพราะฉะนั้นก็เลยรู้สึกว่าน่าจะประมาณนี้แหละ25 26อะไรเงี้ยถ้างั้นขอไม่อยากซ้ำกับแม่ละกัน26ค่ะ
คุณพลพลคุณทายคุณตอบครั้งแรก22ปีจะใช้ตัวช่วยไหนกับปรัชนีท่านนี้ไหมครับ
คนดังก็ได้ครับ
ใช้ตัวช่วยคนดังจาเดนสมิธ เกิดก่อนปรัชนีท่านนี้3ปี คุณพลพลคุณทายคุณตอบครั้งแรก22ปี15วินาทีตัดสินใจจะยืนยันคำตอบเดิมหรือจะเปลี่ยนคำตอบเชิญครับ
เนี่ย22
15วินาทีจะกดไหมจะกดไหม กดเปลี่ยนคำตอบครับเปลี่ยนจาก22ปีเป็น
มือลั่น
เอา20
20ปีครับ มาลุ้นกันปรัชนีหมายเลข3ครับคุณอายุ20ปีใช่หรือไม่
ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่
สวัสดีค่ะ ชื่อโคอี้โซล่านะคะ เป็นคนฝรั่งเศสแท้ๆเลยค่ะ
โคลอี้อายุเท่าไหร่
อายุ 21 ค่ะ
21 ปี
เกือบแล้ว
เอ๊ะเมื่อกี้โคลอี้บอกว่าเป็นคนฝรั่งเศสแท้ๆเกิดที่
ใช่ค่ะ เกิดที่ฝรั่งเศสค่ะ อยู่ใต้ของฝรั่งเศสมาร์เซย์
มาร์เซย์
ใช่ค่ะ
แล้วมาอยู่เมืองไทยยังไงอ่ะ
มาอยู่เมืองไทยครั้งแรกตอนอายุ 15 14 15 ค่ะ
14 15
ใช่ค่ะ
พูดได้กี่ภาษา
พูดภาษาฝรั่งเศส ภาษาอังกฤษ ภาษาไทย ภาษาอีสาน ภาษาใต้ ภาษาอิตาลี ภาษาสเปน ภาษาจีนกำลังศึกษาอยู่ค่ะ
โอ้โห นี่ ไปได้ทั่วโลกเลยนะเนี่ยพูดได้หมดเลย แล้วเมื่อกี้หมอฤทธิ์เขาบอกว่าคุณทำ YouTube เหรอคุณทำอะไร
ใช่ค่ะ ก็คือส่วนมากจะทำ TikTok กับ Facebook อะค่ะ ก็คือจะสอนภาษาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หลอกก็กี่บาทนี้
What do you say?
หลอกก็กี่บาทนี้
เอามินี่
ภาษาใต้วละคำหลอกก็หรือมะละกอ ภาษาอังกฤษพาปายา ภาษาอีสาน บักฮุงโคอี้ค่ะ
ภาษาอีสานพูดคล่องขนาดไหน
ว่าได้ค่ะ
ว่าได้
อยู่ไทยมาโดนแล้ว
โอ้
คอยชื่อว่าโคอีนะคะค่ะ
อุ้ยพูดได้เก่งขนาดนี้ผมต้องขออนุญาตผู้เชี่ยวชาญภาษาอีสานนิดนึง
ผมเป็น expert ด้านภาษาอีสานนะครับอันขออนุญาตบอกน้ำแน่เดี๋ยวบอ
ได้โอ้ได้
บ้านอยู่แถวใดก่อ
อยู่ใต้ค่ะ
อยู่ใต้บอ
แมน
เราจะมากินอีหยัง แนวกิน
ตำบักฮุง
ตำบักฮุง
กินทุกมื้อ
แต่มีผู้บ่าวไปผู้บ่าว
บ่มีจ้ะ
เอาเป็นหยังมักแนวใดจังใด
ชอบแบบพี่ได้ไหมอ่ะ ไม่ได้
มีคนหนึ่งนำเสนอเอาบอเป็นคนแบบว่าคนที่แบบว่าภูมิฐานยางไปใส่ผู้ใดก็มองเห็นว่าเป็นคนแบบว่า ไงอ่ะอิทธิพลไง
ผู้ใด
แล้วติดอย่างเดียวสกปรกจักหน่อย
อ้าว
ใช่ไหม
ตรงนี้ได้ไหมอย่างนี้ได้ไหม
ได้ค่ะ
สเปคได้ด้วยเหรอ
ส่วนนั้นอ่ะแก้ได้ไม่เป็นไร
สกปรกกันเหรอ
ใช่ค่ะ
อ๋อสกปรกแค่ได้ อ๋อ
ทุกอย่างมีทางแก้ค่ะพี่
มาคุยกับโคอี้ดีกว่าตอนนี้ทำอะไรอยู่บ้าง
ก็คือทำเพจอะค่ะแล้วก็ทำ TikTok ส่วนมากก็รับรีวิวสินค้าอะไรอย่างเงี้ย
แล้วมีความสามารถอื่นอีกไหม
ควงไฟค่ะ
ฮะ
เงี้ย
โทษนะที่เขาเห็นตามชายหาดที่เขาแบบมายืนแบบอย่างเงี้ยตอนมืดๆอะนะ
ใช่
อย่างนั้นเลยโคอี้ทำได้เหรอ
ใช่ค่ะ
ถ้าทำได้จริงควงให้เราดูหน่อยได้ไหม
เฮ็ดใด
Baby, I'm not running around looking for nobody else. I've got one thing on my mind. I already hear the baby, I'm not running around looking for nobody else. I've got one thing on my mind. I already hear the bells. I'm a victim of love calling out to heaven above for you. Baby, I'm not running around looking for nobody else. I've got one thing on my mind. I already hear the bells. I'm a victim of love calling out to heaven above for you. Baby, I'm not running around. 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 Baby, I'm not, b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 aby, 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 baby.
ซัส ENSE ขึ้นชื่อว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส ENSE ถ้าบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส ENSE ใครบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส ENSE ก็พวกเรานั้นทำรายการทีวี เซนทีวี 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 เซนทีวี.